แคนสวัสดีครับ สวัสดีครับก่อน แคนขึ้นมาข้างบนครับ มาเที่ยวข้างบนครับ สวัสดีครับก่อนเร็ว สวัสดีครับเพื่อนแม่ก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับก่อนเร็ว สวัสดีครับก่อนเร็ว สวัสดีครับ แคนดีครับยังลูก แคนดีครับก่อนเร็ว แคนดีครับก่อนเร็ว เออดีครับด้วยลูกดีครับด้วย ดีครับ ดีครับด้วยดีครับด้วย เออ แคนขึ้นมาเล่นชั้นบนครับ แคนขึ้นมาเที่ยวข้างบนครับ พามาดูคลองครับผม เห็นคลองไหมครับ เห็นคลองไหมครับ ข้างบนนะครับ โน่นนะครับ มีแต่คลองนั้นนะครับ พามาเที่ยวข้างบนครับ เห็นไหมครับ คลองยาวเลยครับ เห็นไหมครับ โอเคไหมครับ แคนอาบแดดครับ แคนอาบแดด <laughs> แคนชอบอาบแดดครับ <laughs> แคนชอบอาบแดดครับผม เออ แคนชอบอาบแดดครับ <laughs> อาบแดดบนมือแม่ครับผม ไปแล้วครับ ลงข้างล่างกันครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ร้อนแดดครับ แคนอาบแดดตรงไหนลูก แคนอาบแดดตรงไหนครับ แคนอาบแดดนะครับ ไปเข้าบ้านหน่อยลูก ไปเลย แคนเข้าบ้านแล้วไปบ้านอยู่ไหนลูก ไปเร็วไปเร็ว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 เข้าบ้านเร็วเร็วเร็วบ้านอยู่ไหนลูก บ้านอยู่ไหนครับ บ้านอยู่ไหนครับ ไปเลยครับ บ้านอยู่ไหนครับ ไปเลยครับ <laughs> บ้านอยู่ไหนครับ บ้านอยู่ไหนครับ แคนจะขึ้นบ้านใช่ไหมครับ เข้าบ้านไปแล้วแคนเข้าบ้านไปแล้วครับ ขอบคุณครับ แคนแอบอีกแล้วครับ ขอบคุณครับ